กลองยาวเราหาไทยเสียงดังไกลผู้ร้องต้องดังกลองยาวเราหาไทยเสียงดังไกลผู้ร้องต้องดัง ยิ่งฟังยิ่งฟังที่นี้ยิ่งคำหวนหา ยิ่งขับขับร้องเสียงเรียกร้องเชิญชวนให้มาร่วมขบวนลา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  ลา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 ให้มาร่วมขบวนแห่พวงมาลัยลูกเสือมา ลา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  ลา ขบวนรำไปเวียนรอบกองไฟให้สนุกเฮฮา ขบวนรำไปเวียนรอบกองไฟให้สนุกเฮฮาทำไปนะเวียนขวาตามถึงนาฬิกาหมุนไป เวียนทัก
เป็นมิ่งมงคลของชาวไทย
ลาลา ลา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  เป็นมิ่งมงคลของชาวไทยแห่พวงมาลัยลูกเสือมา ลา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 โหหน่อยโหหน่อยโหหน่อย ประธานก็นั่งรอดีใจจริงหนอที่ท่านให้เกียรติมาท่านประธานก็นั่งรอดีใจจริงหนอที่ท่านให้เกียรติมาพวกเราทวนหน้ารีบเดินทางมาอย่ารีรอ รีบนำพวงมาลัยส่งให้ประธานท่านสวมคอเอกลำพุ่มตลาดหนอ อีกทั้งพุ่มตลาดหนอเพื่อขอประธานท่านจับเสียงไทย โหนะโหหน่อย ทั้งหมดทั้งหมดโหหน่อยทั้งหมดทั้งหมดโหหน่อยทั้งหมด ฮิฮิ กลองยาวเราหาไทยเสียงดังไกลผู้ร้องต้องดังกลองยาวเราหาไทยเสียงดังไกลผู้ร้องต้องดังยิ่งฟังยิ่งฟังที่นี้ยิ่งคำหวนหา ยิ่งขับรับร้องเสียงเรียกร้องเชิญชวน
ให้มาร่วมขบวน
ให้มาร่วมขบวนแห่พวงมาลัยลูกเสือมา
ลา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 
ขบวนรำไปเวียนรอบกองไฟให้สนุกเฮฮา
ขบวนรำไปเวียนรอบกองไฟให้สนุกเฮฮา
จำไว้นะเวียนว่าตามถึงนาฬิกาหมุนไป เวียนทักษิณาวัดประเพณีโบราณท่านว่าไว้
เป็นมิ่งมงคลของชาวไทย
เอาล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 าเป็นมิ่งมงค ของชาวไทยแห่พวงมาลัยลูกเสือมา ลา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  ประธานท่านนั่งรอดีใจจริงหนอที่ท่านให้เกียรติมา ท่านประธานแล้วก็นั่งรอดีใจจริงหนอที่ท่านให้เกียรติมาพวกเราทุกวันหน้ารีบเดินทางมาอย่างอีรอรีบนำพวงมาลัยส่งให้ประธานท่านสวมคออีกน้ำพุ่มจะละ ลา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 อีกทั้งพุ่มตลาดหนอ เพื่อขอประธานท่านจับเสียงทาย เราจะไม่ปรบมือให้กับหมู่บริการกันเลยเลยตบมือหน่อย
ตบมือดังลำดังล
ว่าแล้วผู้ถือพวงมาลัยเดินไปข้างหน้าสามเก้าหนึ่งสองสามทำวันทยหัตถ์ คุณนี้ มอบพวงมาลัยให้ท่านประธานท่านประธานก็จะรับ แล้วก็ห้องคอท่านเองเพราะเราก็ปรบมือถอยออกมา คล้ายๆสมาชิกพรรค รวมพลังประชารัฐนะ
ำก็ไม่กล่าวถึงไม่กล่าวถึง
เดี๋ยวยังไม่ได้เชิญ
อยากจะมอบเต็มทีแล้ว
หนักขึ้นมา เดินเข้าไปสามเก้าหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสามทำวันทยหัตถ์คุณเนี่ยแล้วก็มอบพุ่มสลากให้ท่านประธานทั้งพุ่มเลยครับเอาหมดเลยครับ ท่านประธานหนักก็วางครับ
แล้วก็วางครับ
วางครับเดี๋ยวถ่ายรูปลงก็ได้นานเราปรบมือ ขอบคุณท่านประธานครับ เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยครับ ผู้ถือพวงมาลัยลูก ลูกมาให้พี่ก็ได้ลูกเออ ไปไหนอ่ะ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อย่าไป
จะไม่บอกให้ไปเลย
หนูวันทยหัตถ์และผู้บัตรเชิญท่านประธานลำวงค่ะ เออเด็กหญิงอะไรอีกคนหนึ่งที่เรานัดไว้วิ่งมาเร็ว อีกหนึ่งคนอยู่ไหน
คนลูกอีกหนึ่งคน
ชื่ออะไรเออนี่เชิญท่านผู้ติดตามอีกหนึ่งท่านที่เหลือครับเชิญคณะคุณครูผู้มีเกียรติด้านหลังลำวงมาเร็วมาเร็วเป็นโอกาสของเรา เชิญเลยครับเชิญเลยครับเป็นท่านประธานนำหน้าเลยครับเป็นท่านประธานข้างหน้าเลย เชิญเลยครับ เออลบน้อยลบน้อยลบน้อยเอ้ามา มารำร้องเพลงนำนำได้รำ ดาวพระศุกร์สถิตนานาเย้ายวนวิญญาณ ดาวพระดาวพระศุกร์สมงามสม สนุกที่โลก อยู่บนโลกรวมรักทุกคนมาตระหนักความใจดีรำวงวันนี้สุขีรื่นรม พระอินพระอินพระจะมาสุขใจและใจอยู่สมรักจิตสมอารมณ์สุขเออ มา มารำร้องเพลงนำนำไล่รำเฮฮาถึงดาวพระ สุขสนุกนานา วิญญาอารมณ์ ทิ้งเขาและหัวดาวก็สุขสมงามสมสุขสนุกลมอยู่รอบโลกกับความรักทุกคนสมัครฝากไมตรีรำวงวันนี้สุขีรื่นรม เพลงพระเพลงพระเพลงฟ้าแล้วมาสุขใจและไทยรื่นรมรักคิดชมอารมณ์สุขเอ่ยโทนโทนโทนปะที่โทนโทนโทน โทนโทนโทนปะที่โทนโทนโทนเสียงโทนตะโกนเร้าใจ โทนเอ้ยโทนจ้าฉันเหงาอุราฉันนี่กะไร ชุ่มชื่นหัวใจเมื่อได้ยินเสียงสำเนียงเพลงโทนชุ่มชื่นหัวใจเมื่อได้ยินเสียงสำเนียงเพลงโทนเสียงจริงดังจริงจับจริงจริงจับจริงจับเสียงปรบมือรับดังปอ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 เสียงลูกเสือหัวเราะเออฮ่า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 ออดออซอและนี่กระไร ชุ่มชื่นหัวใจเมื่อได้ยินเสียงสำเนียงเพลงโทนชุ่มชื่นหัวใจเมื่อได้ยินเสียงสำเนียงเพลงโทนอ่ะมามารำร้องเพลงรำรำไรรำเฮฮาถึงดาวประสุขสนุกนานาเย้ายวนวิญญาอารมณ์ทิ้งข่าวและบทดาวประสุขสมงามสมสุขมาสนุกที่ลมอยู่กับโลกด้วยความรักทุกคนสมัครฝากไมตรีรำวงวันนี้สุขียื่นยมเพลงฟ้าเพลงฟ้าเพลงฟ้ามาสุขใจและไทยรื่นรมรักคิดชมอารมณ์สุขเอ่ยมา มารำร้องเพลงรำรำไรรำเฮฮาถึงดาวประสุขสนุกนักนาเย้ายวนวิญญาอารมณ์ทิ้งข้าวและมาตาประสุขต้องงามต้องสุขสนุก อยู่กับโลกด้วยความรักทุกคนมาสมัครทำไมตรีรำวงวันนี้สุขียื่นยมเพลงพระเพลงพระ ลามาสุขใจและไทยลมรักชิดชมอารมณ์สุข เชิญท่านได้มาขอบคุณท่านด้วย
ขอบคุณเช่นกลับเข้าที่ด้วย
และนำท่านส่งกลับที่ด้วยบางคน ไปหลายรอบเวียนหัวแล้ว เออจ้า ทั้งหมดทั้งหมดเยินทั้งหมดเยิน รอบนี้อบตเหมา นั่งลงนั่งลง
โอ้ยโอ้ย
เป็นอย่างนี้ ถ้ามี